ไปพี่น้อง เช้านี้เข้าป่านำกันอีกครับ ไปลุ้นนำกันอีกเด้อครับ มื้อนี้สิโชคสิหมานบ่ ไปครับพี่น้อง มาเลาะป่าเลาะดงนี่แหละครับพี่น้อง เข้าป่าหาเห็ดอีกเบิ่งครับ เอ้า เป็นหยังล่ะเฒ่า เป็นหยัง เป็นหยัง ป๊าด พี่น้อง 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 เบิ่งเด้อ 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 หลายคักพี่น้อง หลายคัก ป๊าด พี่น้อง เดี๋ยวสิตามหา พ้อแล้ว พ้อแล้ว พ้อแล้วพี่น้อง หมู่อย่างใหญ่เลย อย่างหลายพี่น้อง อย่างหลาย งัด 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 ป๊าด ดอกงามๆ พี่น้อง งามแฮง งามแฮงนี่ มาแล้ว มาแล้ว เอาพี่น้อง พ้อหมู่ใหญ่แล้วพี่น้อง ป๊าด พี่น้องเอ้ย เบิ่งเด้อ มานำเขาแล้ว หมู่เดียว พอแกงแล้วพี่น้อง หมาน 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 เก็บเล็งพี่น้อง เก็บเล็ง อย่าปากดัง เก็บ เก็บ เก็บพี่น้อง เก็บ เก็บ คนหมานเฮ็ดจั่งใดก็หมานล่ะพี่น้อง เบิ่งเด้อนี่ เก็บเล็งครับ เก็บเล็ง ป๊าด พี่น้อง มาพ้อหมู่นี่ มีแต่ดอกใหญ่ๆ เลย ดอกงามๆ พี่น้อง เห็ดปวกครับ เห็ดปวกใหญ่ เฮ้ย เห็ดปวกขาว อยู่ใต้เครือไม้ก็มี งัด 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 เอาวางไว้ก่อน เอากองไว้ก่อน เก็บเล็งครับ เก็บเล็ง เก็บเล็ง
อู้ อู้ อู้
หมานคักเลยพี่น้องเอ้ย ย่างตามหาบักอย่างโดน กำลังมาพ้อหมู่นี่แหละ
เต็มคลิปเลย
เอ้ย เอา เก็บครับ เก็บ เก็บ เพื่อสิพ้อ หายากแน่อยู่ดอกครับ แล้วแต่จังหวะไปพ้อเอา เห็นไหม เฮ้ย ดอกนี้พี่น้องเอ้ย ป๊าด พี่น้องเอ้ย คักแฮงมื้อนี้ หมานหมาน หมานคัก หมานคัก ดอกงามแฮงครับ เอ้ย เบิ่งติล่ะ โอ้ อยู่เหง้าไม้นี่ก็มี นั่นๆๆ ดอกน้อยๆ จุ่มๆ
อุ้ย
ใต้เสียมนั่น นั่นๆ
ไหนอะ
นั่นใต้เสียมน่ะ เออ นั่น สับจ่อย
นี่นะ
เออ
เนาะ โอ้ย มันคาอัน คาฮากไม้
ป๊าด นี่หมู่หนึ่งพี่น้อง ข้ามไปแล้วรอบหนึ่ง เบิ่งเด้อนี่ ป๊าด ได้เท่าใดดอกเลย
พี่ พี่ พี่
สี่ดอก ห้าดอก เอ้า
พี่อีก โอ้ย เจ้าเหยียบ
เดี๋ยวเอาเก็บไว้ก่อน ปื๊ด พี่น้องเอ้ย เห็ดปวก เก็บเล็งพี่น้อง กว่าสิพ้อ หมานไผหมานมันครับ เห็ดปวก กำลังโผล่ครับ กำลังจุ่มๆ
อุ้ย
เอ้ย พ้ออีกแล้วพี่น้อง ป๊าด เอ้ย ขาเห็ดตุปุอยู่พี่น้อง
เคลียร์ทุกดอกเลย
เอ้ย
พี่ พี่ พี่
งัด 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 พ้อหมู่ใหญ่เลยพี่น้อง ป๊าด นี่พี่น้อง อีกแล้วจุ่มหนึ่ง งัด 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 กำลังจุ่มครับ กำลังโผล่ นี่มีแต่จุ่มพี่น้อง จุ่มงามๆ นี่ก็มี เอ๊ะ ขายาวหลักสาง มาชมผลงานครับ เข้าป่ารอบสายๆ ของมื้อนี้ เบิ่งเด้อครับนี่ เห็ดปวกพี่น้อง เห็ดปวก ดอกงามๆ จุ่มๆ งามๆ เลย หมานอยู่โพนหนึ่งครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ